สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พบกับเรา
วันนี้
จิเพชรยนต์นะครับรถมือสอง
แล้วก็ผมนะครับ Ohm.PHETYONT วันนี้ผมอยู่กับเจ้า
แจ๊ส
GE ปี 2013
เดี๋ยวเราพามาดูกันครับวันนี้อันนี้เป็นแจ๊ส GE ปี 2013 นะครับ ตัว 1.5S อันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ 369,000 บาท
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดคุณซื้อกับเราภายใน
วิดีโอนี้
วิดีโอนี้รับไปเลย 350,000 เราลดให้เลยนะครับ 20,000 บาท แต่ถ้าเกิด จะลดกว่านี้อีกก็เข้ามาคุยกันได้ครับ
ติดต่อเข้ามาครับทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพามาดูรถกัน คันนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมนะครับไม่มีชน รถเดิมๆสภาพสวยนะครับไฟหน้าไม่เหลือง ยางยังใหม่หยอกดอกเต็มนะครับมีฟิล์มให้แล้ว คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาดูห้องเครื่องก่อน
รถวิ่งกี่โลครับพี่จิ
คันนี้วิ่งแค่ 89,000 กิโลนะครับรถไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลย
ปี 13 นะครับจะวิ่งมา
นะครับ
80,000โล
ถือว่าวิ่งน้อยมาก
วิ่งน้อยมากครับ เครื่องนี่ยังดีอยู่เลย
น้อยมาก ครับแอร์เย็น
ไฟหน้าไม่เหลืองนะครับ
ครับแต่ไม่เหลืองยังใหม่อยู่
กิ๊บ
เดิมๆนะครับอยู่ครบหมดน็อตไม่มีรอยไข
ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ
ใช่ service ครบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
อ่ะตากล้อง นั่งหน้าเลยครับ
นะครับ ภายในสะอาดนะครับใหม่มาก ปุ่มเปิ่มยังไม่มีรอยปุ่มแอร์ปุ่มเครื่องเสียงยังไม่มีรอยทะลอกนะครับ อยู่ครบมาดูเลขไมล์กันคันนี้ เลขไมล์ 90,059 เองอันนี้คือ ไม่มีกอแน่นอนเลขไมล์แท้นะครับ มาฟังเสียงกัน เครื่องยนต์เดินเบาปกตินะครับ มาฟังแอร์เย็นไหมโอมแอร์เย็นไหมคันนี้
โอ้โห แอร์เย็นเลยนะครับ เพลงเพราะไหมเพลงเพราะไหม
เดี๋ยวเปิดให้ฟัง โอเค คันนี้เพลงเพราะนะครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เครื่องเสียงเล่น AUX ได้นะครับ CD ได้นะครับต่อครบมี
ได้ครับ
USB ให้เสียบด้านล่างนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ มีเกียร์ให้เล่นได้มีตัว D มีอะไรให้เล่นได้นะครับ ปรับกระจกข้างกระจกไฟฟ้านะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะครับดำตัดเงาดำตัดน้ำเงิน
ใช่ครับ
ได้ทรงสปอร์ตนะครับนั่งทำให้กระชับ ขับขี่ง่ายนะครับ
ใช่ เบาะผ้านี่ใหม่ๆไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยคราบบุหรี่รอยอะไรนะครับไม่
ใช่ ใหม่ๆไม่มีคราบเหลือง
ใช่
อยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดูข้างหลัง
เรามา ดู ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ 4 จุดเลยนะครับ
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด
ถอยหลังมีให้4จุดครบ
ฝาท้ายไม่เคยโดนชนนะครับ กันชนไม่เคยทำสีนะครับ
สีเท่ากันไม่มีเพี้ยน
ใช่ครับ สีเท่ากันไม่เพี้ยน
เดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง
เป็นยังไงครับ ใหม่ใหม่กิ๊บกิ๊บเลย
ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนะครับเก็บของได้เยอะมากกระเป๋าเดินทางเนี่ย5ใบผมว่าสบายๆ
ใช่ และที่สำคัญนะครับ
เนาะ
เราพับเบาะได้ด้วย
อันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวพับเบาะแยกนะครับ60 40แยกซ้ายขวาได้นะครับ เป็นเบาะรางสไลด์นะครับจะทำให้เท่ากันได้
เป็นไงครับ นอนได้เลยนะครับ <laughs> เนี่ย
นอนสบายเลย
นอนสบายครับ โอ้โห
กว้างมาก คันนี้ใหม่มากครับ
เราทวนราคากันอีกทีที่ครับ คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่จิ
คันนี้ตั้งอยู่ 369,000 นะครับแต่ถ้าตอนนี้เราไม่ขายแล้ว 369,000 เราขายแค่
ใช่ สัก
350,000 บาท แต่ถ้าอยากได้ส่วนลดพิเศษมากกว่านี้อีกติดต่อเข้ามานะครับที่ 0955815514 ผมจินะครับ
ครับ ผมก็ 083 นะครับ 928 8328 นะครับ โอมนะครับ เพชรยนต์นะครับ
ครับ เพชรยนต์เราซื้อแต่รถดีๆนะครับมี warranty ให้หลังการขาย
ใช่
30 วัน รถพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่ซื้อมาขายแน่นอนนะครับ
ใช่ ครับใช่
สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับ
คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ที่สำคัญใช้รถ ออกตังค์เท่าไหร่
ออกตังแค่ 1,000 บาทแค่เงินจองอย่างเดียวออก 1,000 บาทรับรถกลับบ้านได้เลยมีน้ำมันให้เต็มถัง นะครับ
จัดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ แค่นี้แหละ พอแล้ว